โอเคครับทุกคน หลังจากที่ผมรื้อนะครับ ลูกสูบออกมาแล้วนะครับ ก็ปรากฏว่านะครับ เจอแล้วครับทุกคนนะ ตัวที่เสียหายนะครับ ตัวที่เป็นปัญหานะครับ ลูกสูบนี่สูบหนึ่งนะครับ ทุกคนนะครับ ลูกสูบ ละลายติดนะครับ โอ้โห สูบนี้ถือว่าอาการหนักกว่าเพื่อนเลยนะครับ ทุกคน นะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ น้ำมันเครื่องแห้งนะครับ ทุกคน แต่ว่ารู้สึกว่าชาร์ปไม่ละลายนะครับ แต่ว่าก็ นะครับ ก็แดงอยู่นะครับแต่ก็เปลี่ยนนะครับ ทุกคนนะ ครับตัวนี้นะครับ ครับไม่ละลาย แต่ตัวนี้ละลายก่อนนะครับ ลูกสูบติดก่อนนะครับ ถ้างั้น ข้อเหวี่ยงคงจะเสียเยอะอันนี้ถือว่ายังดีอยู่นะครับ ชาร์ป6สูบเลยเนี่ยยังดีอยู่นะครับทุกคน แต่ว่าลูกสูบนี่ผม เสนอให้ลูกค้าเปลี่ยนทั้งหมดเลย6ลูก เพราะว่า มันมีลูกหนึ่งแตกนะครับ ลูกสูบ6แตกนะครับ มันอยู่ตรงไหนนะครับผม เดี๋ยว เนี่ยครับทุกคนลูกมันจะแตกด้านข้างเราต้องสังเกตให้ดีนะครับ ตรวจสอบไม่ดีนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ครับ ตัวนี้ที่เป็นขาวๆนี่คือมันแตกนะครับ ตอนนี้ มีลูกหนึ่งแตกแล้วก็ ทั้งหมดก็ไม่ค่อยดีแล้วนะครับ อย่าง ตัวนี้นะครับ ทุกคนก็ไม่ดีแล้ว ผมเสนอให้เปลี่ยน6ลูกเลยนะครับ ทีนี้เจ้าของรถได้ไป ทั้งปลอกทั้งลูกนะครับ ชุดนี้ ไปได้ของถอดมานะครับ ทุกคนเนี่ยฮะ ได้ปลอก4ลูกนะครับ แต่ว่าปลอกเก่า4ลูก ก็ตามงบประมาณนะครับ ทุกคนเนาะเราก็มีหน้าที่ซ่อมให้เขาก็ ไม่เป็นไร ค้ามีงบประมาณเท่านี้เขาก็เซฟ ได้ปลอกใหม่แค่2ลูก นะครับ ของ นี่ก็ถือว่าโอเคนะครับ Made in Japan อยู่ ของ NPR อันนี้ถือว่าใช้ได้นะครับทุกคนถือว่าดีเลยนะครับผม NPR นะครับ ไซตามะนะครับอ๋อไปอยู่ ไซตามะภาคกลางนะครับผมแถว ชิซุโอกะนะครับผมโอเค แล้วก็มีปลอกที่ได้มาก็จะมี ถือว่า ชิ้นงานโอเคอยู่นะครับผมปลอกอีก4ลูก ใช้ได้นะครับตัวของถอด นะครับ ของถอดซีแล้วก็ส่วนลูกนี่ก็ถือว่าของอิซูมิ นะครับทุกคน ถือว่าตัวนี้ยังใหม่ยังเอี่ยมอยู่เลยนะครับถือว่าใช้ยังไม่นานนะ ก็ ถือว่าดีพร้อมสลักนะครับ ตัวนี้ก็ ถือว่า ของฮีโน่ของอิซูมิแหละนะครับทุกคนนะครับถือว่า นี่ครับยี่ห้อมัน นะครับ อิซูมินะครับ ทั้ง6ลูกเลยครับทุกคน นะครับ ถือว่าเกรดดีอยู่นะครับ ใช้ได้ไอ้ตัวนี้ก็2ตัวตัวขีดน้ำมันที่มันขาดที่ผมให้ดูนะครับแล้วก็เปลี่ยนใหม่นะครับ2ตัว แหวน ก็คงจะเอาแหวนตัวนี้ได้แหละลองดูแล้วก็ถือว่าดีอยู่เดี๋ยวผมล้างทำความสะอาดนะครับทุกคนแล้วก็ นะครับเดี๋ยวต้องหาวิธีเอาปลอกที่อยู่ในเสื้อสูบออกก่อนนะครับทุกคนนะ ครับ ส่วน ฝาสูบนะครับ วาล์วนะครับเดี๋ยวผมยังไม่ได้รื้อนะครับทุกคนเดี๋ยว เรามารื้อกันแล้วก็ดูว่า พวก วาล์วมันเป็นยังไงบ้างนะครับจะได้ไป เปลี่ยนบ่าวาล์วไหมยังไงหรือว่าแค่บดเอานะครับเดี๋ยวผมต้อง ตรวจสอบดูอีกทีหนึ่งนะครับทุกคนนะ เนี่ยส่วนลูก นี่คือทิ้งหมดเลยครับ6ลูกนี่นะครับ ถ้าใครสนใจจะเอาไปทำเป็นขี้เขี่ยบุหรี่ก็ติดต่อมานะครับเดี๋ยวผมจะส่งไปให้นะครับผม ค่าส่งก็จัดการเองนะครับ โอเคนะครับทุกคน <laughs> ตัวนี้ใช้ไม่ได้แล้ว ไอ้ตัวนี้นะครับ NPR ถือว่าเกรดดีอยู่นะครับ นี่นะครับทุกคน เนื้อเหล็กดีอยู่ นะครับ เนื้อเหล็กมัน ถือว่าดี นะครับ ไอ้ตัวนี้ปลอกเขาจะมีติ่งอยู่ตรงนี้นะครับทุกคนนะครับ ตัวนี้สำคัญมากเลยนะครับติ่งตัวนี้อย่าให้ มันมีปัญหาตัวนี้จะให้มัน ติ่งตัวนี้สำคัญนะครับ แรงอัดจะออกมานี่นะครับผม ตัวนี้สำคัญมากนะครับทุกคน อย่าให้มันเป็นรอยบุบเข้าไปนะครับ สมมติว่าเรา ซื้อมือสองนะครับของถอดเราต้องตรวจตัวนี้ให้ดีนะครับทุกคน จะให้ขอบมัน ให้ติ่งตัวนี้มัน เสียหายนะครับตรงนี้ต้องให้มันเรียบปกตินะครับตรงขอบตรง ปลายนี่นะตรงติ่งมันนะครับทุกคน ตรงนี้ครับ ตรงนี้มันจะมีติ่งอยู่นะครับ ตรงนี้ครับเป็นสันขึ้นมานะครับมันจะไม่เสมอกันนะตัวนี้มันจะเป็นสันขึ้นมาหน่อยนึงนะครับทุกคน นะไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะครับ ตัวนี้ต้องสังเกตตัวนี้ให้ดีนะครับทุกคนนะ ตัวนี้สำคัญมากนะครับ ตัวนี้ทำให้แรงอัดรั่วได้นะครับ ทำให้เครื่องเราไม่ทนได้นะครับถ้าตัวนี้มันบิ่นไปนิดนึงหรือว่ามันเป็นรอยนิดนึงนี่ถือว่าไม่ได้เลยนะครับทุกคนตัวนี้ระวังให้ดีนะครับ ตัวนี้ถือว่า ของดีนะครับสินค้าดี ครับผมทุกคน หลังจากที่เราถอด สปริงวาล์วนะครับ ด้านหลังเนี่ยนะครับ ออกมาแล้วนะครับ ตัวแล้วทีนี้ ปรากฏว่าตัวนี้ครับทุกคน นะครับ หลอดวาล์วหลวมครับ เราจะรู้ได้ยังไงนะครับ เราก็ หลังจากที่เอาสปริงออกเราก็โยกตัวนี้ดูนะฮะ เห็นไหมครับทุกคน เดี๋ยวนะ ตัวนี้ครับ จะทำการโยกดูนะครับ ตัวนี้มันจะโยกโอ้โห หลวมมากเกินที่จะรับได้นะครับ ทุกคนนะอย่างนี้นะครับ ต้องเปลี่ยน หลอดวาล์วที่อยู่ข้างในแล้วนะครับ ตัวนี้หลวม ID โอ้โห หลวมมากนะครับทุกคนเห็นไหมครับ ตัวนี้ไอเสียก็ยัง พอทำเนานะครับตัวนี้ โอ้โหแต่ ID นี่รู้สึกว่าจะหลวมมากครับ ทุกสูบเลยครับทุกคน ที่ไอเสียนี่แต่ก็ต้องเปลี่ยนนะครับเอาพร้อมกันเลยทีเดียวเลยให้มันโอ้โห ตัวนี้หลวมมากเลยครับทุกคนดู ตัวนี้หนักเลย <laughs> สูบ3นะครับ ว้าว จะหลวมไปไหนครับผม เนี่ยครับมัน ไม่ไหวแล้วครับอย่างนี้นะครับ ครับเกินที่จะเยียวยาแล้วต้องเปลี่ยนอะไรแล้วนะครับ ดีนะครับที่เปลี่ยนได้นะครับ วาล์วนี่ก็บางรู้สึกว่าบางผมต้องเปลี่ยนวาล์วด้วยแล้วครับทีนี้ วาล์วแล้วก็ โอ้โห ทุกสูบเลยทุกคนนะครับ เสียก็ถือว่า หลวมต้องเปลี่ยนแล้วแหละ16ตัว วาล์วด้วย ว้าวตัวนี้ <laughs> หลวมกว่าเพื่อนเลย โอเคครับเดี๋ยว ต้องบริการฝาสูบก่อนนะครับแล้วก็ จะไปเปลี่ยนปลอกนะครับ ฝาสูบตัวนี้ โอเค โอ้โหนี่ก็เป็นบ่าเลยนะครับทุกคน เป็นบ่าเลย <laughs> ผมควรเปลี่ยนแล้วเพราะว่าไอ้ตัวดูตัวนี้ครับทุกคน อย่างเงี้ย เกินที่จะรับได้แล้วทุกคนนะ นี่ต้องเปลี่ยนวาล์วแล้วนะครับวาล์วไอดี บางมากแล้วนะครับ มันกัดกินลงไปขนาดนี้นะครับ เปลี่ยนหลอดวาล์วเปลี่ยนวาล์วด้วยนะครับทุกคน วาล์วไอเสียเนี่ย ตัวนี้ที่ว่ามันใช้ได้นะครับ หน้าวาล์วมันยังหนาอยู่นะครับอันนี้ตัวไอเสียนะครับ ถือว่ายัง ดีนะครับทุกคน เห็นไหมครับ มันหนาอยู่อย่างเงี้ยครับเนี่ยเราสามารถที่จะ เจียแล้วก็ยังใช้ได้อยู่ แต่ว่าเห็นไหมครับ ตัว ID เนี่ยมันจะกินลงไปแบบ นะครับกินลึกลงไปเยอะเลยนะครับทุกคนนะอย่างเงี้ยถือว่าต้อง ผมเปลี่ยนเฉพาะวาล์ว ID แหละนะครับทุกคนก็ save งบประมาณให้กับ ด้วยอันนี้ก็ใช้ได้ไป ดีอยู่นานอยู่นะครับตัวนี้แต่ว่าต้องเจียแล้วก็บดใหม่นะครับ ฟูจินะครับทุกคน ตัวนี้ของ ฟูจินะครับ ฟูจิ ฟูจินะ ฟูจิ วาล์วนะครับผม เจแปนนะครับ ตัวนี้ถือว่าเกรดดีนะครับทุกคนฟูจิ เฉพาะวาล์ว ID นะครับEM 100 M10C ใช้กันได้นะครับผม EM 100 EL 100ก็น่าจะได้นะ ตัวนี้ โอเค ถือว่า อันนี้เกรดดีนะครับของญี่ปุ่นนะครับ